โหเป็นเพราะว่ามีความสามารถในหลากหลายภาษานะคะเลยสามารถที่จะแบบค้นคว้าข้อมูลได้จากหลายหลายที่เลย
ค่ะ
นะคะ พูดถึงราคานิดนึงนะคะอาจารย์คะคือ 5 เล่มครบสมบูรณ์เนี่ยเป็น book set ใช่ไหมคะราคา 3,500 บาท
ค่ะ
ถ้าถามว่า สำหรับสำนักพิมพ์ก็ลงทุนเยอะมากนะคะร่วม 1,500,000 บาทสำหรับการพิมพ์เหยื่ออธรรมแต่สำหรับ คนซื้อค่ะ 3,500 บาทก็ถือว่าแพงเหมือนกัน
ค่ะ
อาจารย์มองตรงนี้ยังไงเพราะว่าคนรอคอยเยอะมากเหมือนกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดูเหมือนว่าการต่อสู้ของสำนักพิมพ์เองการต่อสู้ของนักแปลเองแต่ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนเลยก็เลยทำให้ราคา อยู่ที่ 3,500 บาทซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากเหมือนกัน
คือ สำหรับคนที่ทำเรื่องโรงพิมพ์ทำเรื่องหนังสือพิมพ์เคยถามเขาบอกว่าถ้าเทียบราคาหนังสือกับต้นทุนของมันเนี่ยมันต้องบอกว่ามันจะเรียกว่าแพงไม่ได้
ค่ะ อืม
คือไม่ใช่ว่าคนแปลเขาคนพิมพ์เขาจะได้กำไรหรืออะไรไม่ได้ใช่ไหมคือแทบจะไม่ได้กำไรเพราะว่า
ค่ะ
ต้นทุนมันสูง
ค่ะ
สาเหตุที่ต้นทุนมันสูงนี่คิดว่าส่วนหนึ่งมันคือถ้าหากว่าคุณอาบอกว่ามันไม่ได้รับการสนับสนุนก็จริง กระดาษเรามีภาษีอะ
ค่ะ
หมึกก็แพงกระดาษก็แพง แล้ว ทั้งเงินไอจีปาถะต้องไปทำรูปเป็นสารพัดเนี่ยกว่าจะเอามามันคือต้นทุนทำให้มันสูง
อืม ค่ะ
มีเอกชนไม่น้อยในประเทศไทยนี่แหละเรียกร้องว่ารัฐบาลเหลียวแลหน่อยได้ไหม รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยควรจะสนใจเรื่องการทำหนังสือทำให้หนังสือถูกสำหรับ
อืม
คนไทยทั่วไปได้อ่านหนังสือถูกๆเหมือนจีนนะหนังสือจีนถูกมาก
ค่ะ อืม
ใครไปเมืองจีนแล้วซื้อหนังสือมันแล้วอ่านได้เลยนะจะมีความสุขเพราะหนังสือเขาถูกจริงๆเลยกระดาษก็ดีพิมพ์ก็สวยและราคาถูก
ค่ะ หลายคนกลับจากจีนนี่หอบหิ้วหนังสือมาเยอะมากเลย
ใช่เพราะว่าเขาคือการสนับสนุนของรัฐบาลเนี่ยฮะ
ค่ะ
ทั้งสนับสนุนการแปลคนแปลได้เงินเดือนเอาไปเลยใช่ไหมลงพิมพ์ของรัฐคือฉบับภาษาจีนเนี่ยที่ได้มาเสริมอันนี้ก็เป็นของรัฐบาลเขาส่งเสริมมันก็
ค่ะ
กระดาษมันเหมือนกับกระดาษที่เขาพิมพ์ไบเบิลน่ะกระดาษบางๆเนื้อดี พิมพ์สวยมากแล้วมันถูก
อืม
คือถ้าไทยทำได้อย่างนั้นนะคะหนังสือเราจะถูก
ก็หลายๆคนก็อยากจะอ่านแล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของด้วยบางคนรู้สึกว่าเป็นวรรณกรรมที่เล่าเรื่องของคนทุกข์ยากของคนยากจนนะคะแต่ว่าราคาโอ้โหเห็นราคาแล้วตกใจเหมือนกันนะคะว่าจะซื้อยังไง
ค่ะ
3,500 บาทนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ถ้ามีห้องสมุดที่สามารถที่จะซื้อเก็บไว้ได้นะคะก็สามารถให้คนที่จะหยิบยืม อย่างนั้นก็ได้
ก็ ไม่ทราบจะว่ายังไงเพราะว่าห้องสมุดหลายแห่งก็ไม่ซื้อ
อืม
ขนาด สำนักพิมพ์ผู้จัดจำหน่ายเขาไปเสนอราคาที่รู้สึกจะ2,000 กว่าเองคือลดไปเยอะมากเขาก็เสนอราคาไปแล้วเขาก็ไม่ซื้อแล้วบอกมันแพง
ค่ะ บางคนมองไม่เห็นความสำคัญ
ใช่ค่ะ
ในการจะต้องอ่านวรรณกรรมอมตะระดับโลกแต่อาจารย์มองว่าทำไมคนไทยน่าจะได้มีโอกาส อ่านงานวรรณกรรมคลาสสิกแบบนี้
โลกเรามันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ
ค่ะ
ใช่ไหมสังคมไทยก็ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆแล้วถามว่าเรื่องนี้มันเกือบ200 ปีมาแล้วเนี่ย คือแค่อันนี้เป็นตัวอย่างนะมันก็มีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้แต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะสะท้อนให้เห็นว่าถ้าวรรณกรรมคลาสสิกเนี่ยมันข้ามยุคสมัยข้ามกาลเวลา แล้วปัญหาในเรื่องนี้เนี่ย แทบทุกปัญหาเลยมันยังไม่พ้นสมัย
ค่ะ
ใช่ไหมคือคำนำของอูโกเขียนไว้แต่หน้าแรกเลยว่าตราบใดที่ สังคมโลกเนี่ยยังมีการลงทัณฑ์โดยใช้กฎหมายเนี่ยข้ามการอารยธรรมทั้งที่เป็นอารยธรรมที่มีความเจริญแต่ว่ากฎหมายยังลงโทษคน
ค่ะ
มีหญิงเป็นโสเภณีมีเด็กแกนมีชายที่ยากไร้ ตราบนั้นหนังสือชุดนี้ไม่ไร้ประโยชน์แล้วมันยังเป็นอย่างนั้นอะจนกระทั่งบัดนี้
อืม
มันจึงว่ามันเป็นอมตะเพราะมันมีทั้งเรื่องความรักใช่ไหมฮะเรื่องของ
ค่ะ
การต่อสู้เพื่อให้ชีวิตรอด แม่ที่ต้องขายตัวเพื่อเลี้ยงลูก คนคุกที่ติดคุกเพียงเพราะว่าจะเลี้ยงหลาน คือสารพัด คนที่อยากจะได้สาธารณรัฐอย่างนักศึกษา
ค่ะ
มันมีปัญหาทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วมันไม่ล้าสมัย จึงเป็นเหตุที่คิดว่ามันควรจะแปลออกมา เพราะถ้าคนได้อ่านหนังสือวรรณกรรมคลาสสิกนะฮะคือทั้งของรัสเซียของที่ไหนที่ไหนด้วยเนี่ยคิดว่าคือเป็นการค้นลึกลงไปในคน
ค่ะ
ในมนุษย์ถ้าคนไทยเราได้อ่าน หนังสือวรรณกรรมคลาสสิกเยอะๆเนี่ยคิดว่าคนไทยจะคิดได้ลึกขึ้น แล้วปัญหาของเราในทุกวันนี้เรารู้ว่าตอนนี้สังคมไทยเราเจอปัญหาอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมความขัดแย้งหรืออะไรสารพัดเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเราคิดมากๆหน่อยปัญหาพวกนี้จะแก้ได้ง่ายขึ้น
อืม
เชื่ออย่างนั้นนะคะ
การทำงานแปลนี่มีปัญหาอุปสรรคหลากหลายอย่างเลยนะคะและยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแปลจากวรรณกรรมคลาสสิกนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานแปลและที่สำคัญคือวิธีการเลือกงานแปลก็จะเลือกงานที่มีประโยชน์ ต่อผู้อ่านด้วยอันนั้นเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะแล้วก็เหยื่ออธรรมเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยเหยื่ออธรรมฉบับสมบูรณ์ก็ได้รับรางวัล อนุมานราชทนด้วยนะคะอาจารย์คะทำไมยังอยากที่จะทำงานแปลต่อไปแล้วก็อยากให้คนได้อ่านหนังสือในสิ่งที่เราเป็นสะพานเชื่อมจากวัฒนธรรมหนึ่งสู่วัฒนธรรมหนึ่ง
ความรักหนังสือมั้งคะคือตั้งแต่เด็กที่อ่านหนังสือเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่บ้านนี่คือโตมากับวัฒนธรรมจีนที่บ้านหนังสือจีนมากมาอ่านสามก๊กอ่านอะไรนี่อ่านมาได้เด็กๆค่ะป.3ก็อ่านสามก๊กอ่านเชอร์ล็อกโฮมส์ภาคภาษาจีนอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อก่อนนี้อ่านแล้ว
อ่านตั้งแต่เด็กๆเลย
เราคุยกับใครไม่ได้คนอื่นเขาไม่ได้อ่าน
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่คิดอยู่ตลอดว่ามันถ้าเราจะให้คนอื่นรู้เหมือนเราก็ต้องแปล การแปลมันเป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้คนต่างวัฒนธรรมต่างภาษาเนี่ยได้รู้เหมือนกัน ได้คิดเหมือนกันได้เข้าใจกันได้คุยกันได้การแปลมันจึงเป็นเรื่องของเดี๋ยวนี้ทั่วโลกเขาแปล มันต้องแปลทุกอย่างเราแปลเรื่อง เทคนิคเทคโนโลยีใช่ไหมคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกอย่างมันต้องผ่านการแปลเพื่อจะถ่ายทอดไปทั่วโลกซึ่งมันเป็น มรดกของมนุษยชาติอะค่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ของเราหรือของใคร
และอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสอ่านนะคะเหยื่ออธรรมฉบับสมบูรณ์ค่ะใช้เวลาร่วม3ปีเลยนะคะสำหรับนักแปลของเราท่านนี้นะคะที่บอกว่าเมื่อได้แปลเหยื่ออธรรมฉบับสมบูรณ์แล้ววิภาดากิติโกวิทก็ตายตาหลับค่ะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์วิภาดามากๆขอบคุณค่ะ นี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรค่ะท่านผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 02 790 2625 ถึง 7 หรือที่ artclub@thaipbs.or.th ค่ะหรือสมัครเป็นสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ art เป็นว่าคลับมักไทย PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ